สวัสดีค่ะเอาละค่ะสำหรับตอนนี้นะคะโบนัสจะพาทุกท่านนะคะไปในงาน Commart ค่ะ ซึ่งมีชื่อตอนว่า Commart Crazy Offer สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปดูที่บูธของ MSI ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีจุดตรวจคัดกรองนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ มีการดูแลมาตรฐานต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การใส่แมสการเว้นระยะห่างนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะการตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็การกดเจลแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ แล้วก็เข้าไปสู่บรรยากาศภายในบรรยากาศงานนะคะ กับงาน Commart นั่นเอง แต่ว่าสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่าละกันค่ะ ที่บูธของ MSI ค่ะ ไปชมบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง เอาละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ภายในงาน Commart เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันที่บูธของ MSI ค่ะ ว่าตอนนี้จะมีเทคโนโลยีอะไรบ้างจาก MSI ตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าบูธของ MSI เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราจะอยู่กันที่ตรงบริเวณฮอเก้าสิบแปด นะคะ เสาที่ สี่สิบสี่ นั่นเองค่ะนะคะ สามารถที่จะมาดูเทคโนโลยีนะคะ ที่เรียกว่ามาจาก MSI โดยเฉพาะเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่ทั้งโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่าจะเป็นทางฝั่งทาง component และก็จุดอัปเกรดกันด้วย เดี๋ยวพาไปชมกันภายในบูธค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ในโซน gaming นะคะสำหรับโน้ตบุ๊กจาก MSI ในรุ่นนี้กับ จี อี หกสิบหก Raider ค่ะ ซึ่งสเปคของเขานะคะตอนนี้เรียกว่า rare item เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับตัว วี จี เอ การ์ดจอค่ะ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ นะคะตัว สามศูนย์หกศูนย์ นั่นเองค่ะนะคะแล้วก็ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ค่ะ เรียกว่าเป็นแล็ปท็อปนะคะแล้วก็เป็นตัวการ์ดจอนะคะที่มีความละเอียดสูงมากๆนะคะแล้วก็มีความแรงในตอนนี้ด้วย ซึ่งเราจะให้ลูกค้าเนี่ยมาสัมผัสกับประสบการณ์ในการเล่นได้นะคะ กับตระกูล จี หกสิบหก Raider นะคะแล้วก็ทางด้านนี้ค่ะนะคะอีกหนึ่งรุ่นกับ จี พี เจ็ดสิบหก ตัว Leopard นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับนะคะในส่วนของตัวการ์ดจอนะคะก็อย่างที่บอกว่า NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะคะเรียกง่ายว่ารองรับนะคะมาถึง หก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ ซิก เลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับโซนนี้นะคะจะเอาใจสาย creator นะคะที่อยากจะได้โน้ตบุ๊กนะคะที่มีสเปคแรงๆนะคะแต่ว่ามีขนาดที่บางเบาหน้าจอกระทัดรัดกำลังพกพาค่ะก็จะมีตั้งแต่ตระกูล modern นะคะตัว Prestige ต่างๆนั่นเองค่ะซึ่งก็จะจัดโชว์อยู่ทางด้านนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้บางรุ่นนะคะเหลือเพียงแค่ตัวสุดท้ายแล้วด้วยขายดีมากๆเลยค่ะอีกหนึ่งรุ่นของ MSI เอาใจสาย creator นะคะแล้วก็เหมาะสมสำหรับการพกพาสำหรับใครที่จะไปนั่งตามร้านกาแฟต่างๆนั่งทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบงานคิดสร้างสรรค์นะคะสามารถรังสรรค์ผลงานออกมาได้ดั่งใจอย่างแน่นอนค่ะกับโน้ตบุ๊กของ MSI ค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของ Component ด้วย นอกจากจะมีโน้ตบุ๊กแล้วก็มี Component ด้วย มีตั้งแต่หน้าจอ Gaming Monitor นะคะ หรือว่าจะเป็นชุด Gaming Desktop ต่างๆ แล้วก็ตัว Pro Monitor นะคะ โดยเฉพาะตอนนี้มี Pro Series แล้วนะคะ อยากจะได้หน้าจอนะคะ แนวระนาบนะคะ แบบปกติ หรือว่าอยากจะได้แบบว่านะคะ หมุนได้แบบว่า สามร้อยหกสิบ องศานะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีให้ได้เลือกด้วยนะคะ จากฝั่งทาง Component และยังไม่หมดค่ะ ตามมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้ตอนนี้ก็เรียกว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เราจะมีตัว All in One ค่ะ และทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ Gaming Gear นะคะของ MSI ค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ชุด Headset หูฟังนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Gaming Mouse นะคะคีย์บอร์ดค่ะนะคะ ทางด้านนี้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ gaming ด้วยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นจุดแลกรับของสมนาคุณค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อโน้ตบุ๊กนะคะจาก MSI ก็สามารถมาแลกรับของสมนาคุณได้ตรงนี้มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดในบูธของ MSI เรียกว่าเป็นจุดนะคะที่เหมือนหัวใจของ MSI เลยเพราะว่าจุดนี้เราจะให้ลูกค้าเนี่ยได้สามารถมาอัปเกรดตัวเครื่องได้นะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นการเพิ่มแรมเพิ่ม เอส เอส ดี ค่ะนะคะ ก็จะมีการดูแลบริการตรงนี้เลยนะคะชำแหละเครื่องตรงนี้เลยค่ะนะคะ ก็จะมีพี่ๆทีมงานที่จะคอยดูแลกันอยู่ภายในงานค่ะ เอาละค่ะนะคะก็พาไปชมบรรยากาศภายในงาน Commart นะคะที่บูธของ MSI กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน่าสนใจมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของเทคโนโลยีจาก MSI นะคะในส่วนของตัว Gaming Notebook และก็ฝั่งทาง Component อย่างเช่น Motherboard แล้วก็การ์ดจอ วี จี เอ ต่างๆ นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่านะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากจะมาในงาน Commart นะคะพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งเราจะมีเทคโนโลยีดีๆแบบนี้มีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ แล้วก็จะมาต้อนรับลูกค้าทุกท่านกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ